สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยส่งโค้งสุดท้าย คนหกราศีนี้ นับเงินจนนิ้วล็อก คลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่ามาเปิดคนหกราศีดวงชะตาเปลี่ยน สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาในชีวิตของพวกท่านแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคนหกราศีที่มีเกณฑ์ว่าดวงชะตากำลังจะเปลี่ยน สิ่งดีๆพุ่งเข้าหาท่านแล้วค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีกัน มีเกณฑ์ได้เดินทางและก็สังคมด้วยนะคะ ซึ่งจะนำพาโอกาสดีๆมาให้ ช่วงนี้งานเยอะ วุ่นวายส่งท้ายปี บริวารมักนำปัญหามาให้ ทุกอย่างจะสำเร็จด้วยตัวเราเอง อย่าหวังพึ่งพาใคร ดวงการเงินดีขึ้น หาได้มากขึ้น แต่อาจจะยังไม่ได้ตามที่คาดหวัง รอต้นปีหน้าจะดีขึ้นมากๆค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ อยู่ในช่วงจังหวะที่ดี และกำลังจะมีข่าวดีเข้ามาค่ะ งานธุรกิจที่ต้องทำร่วมกันกับคนอื่นก็จะประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น การเงินก็มีแนวโน้มไปในทางที่ดีแบบชัดเจน เงินเริ่มเข้ามา โชคลาภก็เริ่มมี โดยรวมคล่องตัวกว่าที่ผ่านมานะคะ ถัดมาราศีที่สามคือ ท่านที่เกิดในราศีเมษ ไม่ว่าจะเรื่องงานธุรกิจก็จะเริ่มคล่องตัวขึ้น ที่ทำอยู่จะดำเนินไปได้ด้วยดี มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง โยกย้าย การเดินทาง สิ่งที่อยู่แดนไกล ออนไลน์ ต่างชาติต่างภาษาจะสำเร็จ และจะชัดเจนมากในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายจ่ายยังมาก แต่ก็หาเงินได้มากเช่นเดียวกัน มีเกณฑ์โชคลาภส่งท้ายปีด้วยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีพฤษภค่ะ อุปสรรคและความไม่ราบรื่นเกือบทั้งปีกำลังจะคลี่คลายออกไปแล้วค่ะ เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีในการเปลี่ยนแปลง ขยับขยาย แล้วก็จะสำเร็จหลังจากปีใหม่เป็นต้นไปค่ะ บริวารสนับสนุน ข่าวดีกำลังเข้ามา ได้พบโอกาสสร้างรายได้ หรือว่าได้เงินเพิ่ม มีโชคเกี่ยวกับบริวาร บ้าน รถ ของมีค่ามีราคานะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีมังกรค่ะ ดวงดีเริ่มฟื้นตัวแล้วนะคะ หลังจากอึมครึมมาตั้งแต่ช่วงกลางปี พลังกายพลังใจดีขึ้น เบิกบาน ผ่อนคลาย ไม่มีอึดอัด ธุรกิจการงาน การค้า การขาย เริ่มเห็นทิศทางที่ดี และกำลังจะมีข่าวดีด้วยค่ะ มีเกณฑ์ได้เงินจากการพูด เจรจา นายหน้า ทิศทางการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนค่ะ ดวงกำลังเปลี่ยนแปลงเพื่อรอความสำเร็จที่จะเข้ามาในเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีของการโยกย้าย ปรับเปลี่ยนเพื่อเริ่มต้นใหม่ บริวารคนรักหรือครอบครัวจะสนับสนุนและนำพาโอกาสดีๆเข้ามาให้ ได้เจอช่องทางต่อยอดทางด้านรายได้ แต่ยังไม่ควรลงทุนใดๆ จนกว่าจะถึงต้นปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนหกราศีที่เรียกได้ว่ามีเกณฑ์รวยส่งโค้งสุดท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ